พวกเรานั้นอยู่บนฟ้า มีเมฆโอบล้อมรอบกาย ติ๋งติ๋งคือหยดน้ำพรายพราวใสเบิกบาน เปิดหน้าต่างออกมาทักทาย เราจะได้ส่งยิ้มให้กัน รวมแรงรวมใจสร้างฝันทอรุ้งเพลิดพราย ติ๋งติ๋งติ๋ง เราจะรักกันไว้นานนานนานติ๋งติ๋งติ๋งจะเติมความรักความสดใสให้กัน
ณ แดนเมฆรุ้ง วันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่พ่อมดติ๋งจะเปิดหนังสือนิทานวิเศษ เด็กๆตั้งตาคอยอย่างใจจดใจจ่อ แล้วเมื่อหนังสือเปิดออก
ว้าว
น้ำอะไรอ่ะ
โอ้โห
นิทานวิเศษ รวมเรื่องราวเกี่ยวกับธรรมชาติไว้จากทั่วทุกแดน พ่อมดติ๋งวางมือบนหน้าปกหนังสือ แล้วหนังสือก็เปิดออก เลือกหน้าเลือกเรื่องให้เอง
เปลี่ยนแปลง คืบคลาน เคลื่อนไป สดใส มหัศจรรย์ ส่องประกาย เนิ่นนาน หมุนวน เมฆฝนละอองไอ เปิดชั้นสี่เปิดไวไว เปิดไวไว
น้ำพุคือน้ำใต้ดินซึ่งถูกแรงดันจากธรรมชาติ ดันให้ผุดขึ้นมาเหนือผิวดิน เพราะใต้ผิวโลกยังคงร้อนระอุ จึงมีแรงดันให้น้ำพุ่งออกมาตามรอยแยกที่ผิวดินอ่อนตัว น้ำพุเป็นปรากฏการณ์ที่น่าทึ่ง และบางครั้งก็มีเรื่องเล่าว่ามีน้ำพุวิเศษที่ทำให้ผู้คนสวยงามขึ้นได้ด้วย
ออกไปให้พ้น ถ้าหามาไม่ได้ก็ไม่ต้องมาให้เห็นหน้าอีก ไป หญิงสาวอารมณ์ร้ายผู้นี้มักเกรี้ยวกราดกับใครๆเสมอ
คุณหนูคะ
อะไร
เออจะกินอะไรเป็นอาหารเย็นวันนี้คะ จะได้ไปไปหา
ไม่กิน
อืม
เบื่อ หงุดหงิด โกรธ ออกไปให้พ้น
โอ้ย ไม่กลับไปอีกแล้ว แม้ว่าเด็กสาวคนนั้นจะจ่ายอย่างงาม
อ๋อ เธอให้ไปหาอะไรเหรอ
น้ำจากน้ำพุวิเศษนะสิ
วิเศษเหรอ มีจริงหรือเปล่า
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ มีเรื่องเล่าว่า นานแสนนานมาแล้ว ในป่าลึก น้ำพุผุดขึ้นใกล้ก้อนหินสีแดง แต่บางคนก็บอกว่าน้ำพุอยู่เชิงเขา
แล้วนายไปหาเจอไหม
เจอ แต่เป็นน้ำในบ่อน้ำธรรมดาธรรมดา เด็กสาวคนนั้นเลยเอ็ดตะโลใหญ่โต เฮ้ย อารมณ์ร้ายพูดจาไม่ดีแบบนั้น ใครจะไปทนได้
เออ แล้วน้ำพุวิเศษที่ว่าน่ะดียังไงเหรอ
ดื่มแล้วจะกลายเป็นสาวสวยนะสิ ชื่อว่าน้ำพุแห่งความงาม
ฉันไม่เชื่อหรอกว่าจะไม่มีใครหาน้ำพุแห่งความงามพบ บางทีความปรารถนาแรงกล้าอาจจะช่วยให้ฉันสมหวัง ฉันจะต้องสวยกว่านางงามในหมู่บ้าน สวยกว่านักแสดงดังๆให้ได้ จ้างคนอื่นไม่ได้เรื่อง ฉันนี่แหละจะออกไปหาเองสำหรับหญิงสาวเจ้าอารมณ์หน้าบึ้งตึงผู้นี้ ความสวยความงามเป็นสิ่งที่เธอปรารถนาที่สุด
เดี๋ยวค่ะคุณหนู เดินทางไกลพกอาหารไปกินด้วยสิคะ
โอ้ย ขี้เกียจหอบไปเมื่อยมือ ไม่เอาหรอก ไปป่าแค่เนี้ยวุ่นวายไปได้
ยังไงก็ขอให้คุณหนูปลอดภัยนะคะ
แรกเดินเข้าป่า ฟ้าสดใส นกร้องเพลง น่ารื่นรม อี หนวกหู เจ้านกนี่ร้องทำไมนะ เงียบ หนาวจัง ลมน่ารำคาญนี่ก็พัดอยู่ได้ เอ๊ะ หึ เสียงนั่นคล้าย แล้วเธอแทบไม่เชื่อสายตา น้ำพุ น้ำพุวิเศษ
หยุดก่อนแม่หนู
เอ๊ะ ใครมาห้ามนะ
เธอคือผู้ที่เสาะหาน้ำพุวิเศษใช่ไหม
ใช่ เดินหาแทบตาย ฉันจะดื่มน้ำพุเดี๋ยวนี้แหละ
ยังไม่ได้จ้ะ นี่คือกฎของฉัน ผู้ดูแลน้ำพุวิเศษ แม่หนูจงฟังให้ดีนะ กลับไปที่หมู่บ้านของเจ้า พยายามไม่โกรธใครเลยเป็นเวลาหนึ่งเดือน ครบหนึ่งเดือนกลับมาที่นี่ แล้วฉันจะพิจารณาว่าเธอควรได้ดื่มและอาบน้ำพุวิเศษหรือไม่ จำไว้นะจ๊ะ ไม่โกรธ ไม่เกลียด ไม่อารมณ์เสีย
ฉันจะต้องไม่โกรธไม่เกลียดไม่อารมณ์เสียเพื่อน้ำพุแห่งความงาม หนึ่งเดือนผ่านไป มาแล้ว ตอนนี้อารมณ์ดีมากเลย อาบน้ำพุแห่งความงามได้หรือยังอ่ะ
อืม ยังต้องรออีกหน่อยนะจ๊ะ
ทำไมล่ะ
อีกหนึ่งเดือน หนูจงกลับไปที่บ้าน พูดจาไพเราะและสุภาพกับทุกๆคน ไม่ว่าเขาจะเป็นใคร
โห
กลับไปเถอะจ้ะ แล้วหนูจะรู้ภายหลังว่ามันคุ้มค่าจริงๆ
หญิงสาวเชื่อฟังไม่อารมณ์เสีย ระหว่างทางเธอแวะทักทายกระรอกและดอกไม้ด้วย เธอเริ่มรู้สึกว่ารอบตัวเธอมีสิ่งสวยงามมากมาย ในหนึ่งเดือนนั้น เธอเตือนตัวเองเสมอว่าให้พูดจาไพเราะอ่อนหวานกับทุกๆคน ไม่นานนัก เธอก็เป็นที่รักของเด็กๆทุกคน
นั่นคือหญิงสาวคนนั้น คนที่เคยตะโกนว่าใครต่อใครไปทั่ว เดี๋ยวนี้เธอเปลี่ยนไปเยอะนะ
นั่นสิ ยิ้มแย้มแจ่มใส ดูน่ารักขึ้นเป็นกองเลย
จิตใจเอื้อเฟื้อด้วย เมื่อวานเธอมาช่วยถางหญ้าที่บ้านฉัน โอ้ แล้วยังทำขนมมาให้อีก
ครบหนึ่งเดือน เธอก็ไปหาผู้วิเศษ
คุณหนูจะรับข้าวไปกินระหว่างทางไหมคะ
โอ้ ป้าอุตส่าห์ทำมาให้ อืม หอมจัง ขอบคุณมากนะคะ หนูจะกินให้อร่อยเลยค่ะ หญิงสาวมาถึงน้ำพุ แต่ไม่พบผู้วิเศษ เธอมองไปที่เงาของตัวเองในสระ นั่นตัวฉันเหรอ
ดูเงาสะท้อนของหญิงสาวจิตใจดีอารมณ์ดียิ้มเก่งในน้ำนั่นสิ ว่าผู้หญิงคนนั้นเปลี่ยนแปลงไปมากใช่ไหม
นั่นตัวหนูเองนี่คะ
งามน่ารักโดยไม่ต้องอาบหรือดื่มน้ำพุวิเศษเลย คือความงามภายในจิตใจของเธอเอง ของวิเศษใดๆก็เสกสรรให้ไม่ได้ อารมณ์เบิกบานยิ้มเสมอ จิตใจเมตตากรุณา พูดจาไพเราะ ช่วงเวลาหลายเดือนที่เธอค่อยๆเปลี่ยนแปลงตนเอง คงสังเกตนะว่าเธอได้กลายเป็นที่รักของผู้คนเพิ่มขึ้น
และนั่นทำให้หนูมีความสุขมากๆเลยค่ะ
เธอจะดื่มและอาบน้ำพุวิเศษได้แล้ว เพื่อความสดชื่นเย็นสบาย แต่ความงามเธอได้ใช้ใจที่วิเศษของเธอเองเนรมิตแล้วจ้า
เหงา
ติงติงติง เราจะรักกันไว้นานนานนานติงติงติงจะเติมความรักความสดใสให้กัน